อ่ะ มาสวัสดีมิตรรักแฟน ARK นะ วันนี้เราก็อยู่กันใน ARK Ascended ใน part ที่ 16 กันแล้วนะ ก็วันนี้เราจะไม่จับไดโนเสาร์กันครับ แต่เราจะไปหา artifact แทนนะ ก็ อยู่ไม่ไกลจากบ้านครับ ผมจะเอาพี่เสือไปนะ ส่วนที่เราไม่จับก็เพราะว่าผมได้ลง mod Editor นะ ก็อยู่ตรงข้างหน้าเมนู ลงมาอันเดียวนะ ที่มันเป็นรูป ทีเร็กมีหนามอ่ะ มาพี่เสือ ไป หวังว่าจะรอดนะ มันอยู่ถ้ำ ตรงไหนไว้พิกัด อ๋อ ข้างหน้านี่เอง ไม่ไกลนะ หวังว่าจะเข้าไปได้นะ คือเราจะรอดไหมครับ <laughs> artifact นะ พี่เสือน่าจะโหดอยู่มั้งเซเบอร์ คือผมยังไม่ได้ไปจับ ไอ้เจ้านั่นเลยอะ เทโคเลโอ มันตายนะ ว่าจะไปหาจับใหม่อยู่ครับ ไป พิกัดน่าอยู่แถวนี้แหละ ไม่ไกลจากบ้าน เมื่อวานผมก็ไม่รอดนะ โดนอะไรวะ ไอ้เจ้านั่นฆ่า ไอ้จระเข้ที่มันชอบกระโดดดีๆอ่ะ มาไม่ถึงบ้านครับ แถวนี้แหละมั้ง จะมีถ้ำอยู่ตรงนี้อันหนึ่งอ่ะ นี่ไง อาเจนลอยตรงนี้เองอะ เอ้ยโอ้กระตุกโอ้โหอะไรวะ เดี๋ยวนะ ผมเตรียมอันนี้มาด้วยนะคบเพลิงกับ นิยา แล้วก็ Gatling Hook 7 อันนะ น่าจะได้อยู่ ไปลุย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหทำไมถ้ามันกระตุกงี้วะเนี่ย อยู่ตรงไหนวะ ไม่รู้ว่าพี่เสือจะไปได้ถึงไหนอะ ไปช้าๆก็แล้วกันนะ มันมีบูปินด้วยครับ บูปินอาวุธอะไรพวกเนี้ย มันก็ของดีอยู่นะ เฮ้ยทำไมในถ้ำมันกระตุกเงี้ย โอ้อะไรวะเนี่ย <laughs> ไปทางซ้ายหรือทางขวาวะเนี่ย โอ้อะไรวะเนี่ย น้อง โอ้โห130 90โอ้โห แล้วตรงนี้มันคนละที่กันเลยนี่หว่า เดี๋ยวไปฝั่งนู้นก่อนดีกว่าวะ แม่งผมจะรอดไหมเนี่ย ฝั่งทางนี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อ๋อเมกาโลเนีย แมงป่อง แมงมุม จิบหายแล้ว เฮ้ยมันไม่ดีนะเนี่ยแม่งเราจะน็อกเอาแล้วเนี่ย โดยเฉพาะไอ้หมอเนี่ย โอ้โหตะขาบตะเข็บ ตะขวางโอ้โหอะไรวะฉกทีเดียวแม่งก่อแตก เวรกรรม อะไรวะ ตบมันดิ ตบมัน แม่งไอตัวนี้แม่งถึกด้วย เฮ้ยหวังว่าเราจะไม่น็อกนะเนี่ย โอ้โห แม่งฉกทีเดียวโอ้โหก่อแตกหมดเลยอะ โอ้ damage เลย แม่งเอ้ยเมื่อวานก็ตาย วันนี้จะมาตายไม่ได้ แล้วเราซ่อมเกาะไม่ได้ครับสมิตตี้อะดิ ไฟเบอร์กับหนังว่ะ อะไรวะยังไปไม่ถึงไหนเลย แม่งตายซะละ โอ้โหแล้วมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เจอเลเวลน้อยๆพอสู้ได้อยู่นะ เอาดิ เอาดิ อะไร ชุดมาให้ข้าเอง นี่มันไอ้ด้วงนี่หว่า เอาแล้วไง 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 เฮ้ย โอ้โห ต้องไปหาเทโคแล้วว่ะ แม่งเอ้ย เอาดิ เอาดิ ยังไง เก็บหมดอะ แม่ง artifact แม่งอยู่ไหนวะเนี่ย แม่งโคตรงงเลยอะถ้ำแม่ง อะไรวะ โอ้โหเป็นฝูงเลย ตายสิ เฮ้ยนี่อะไรวะ นี่มันบูปินนี่ อะไรอ่ะ แม่งของโคตรกาก เตะกองเลยดิเอง เดี๋ยว ไอ้งูมันก็มาหรอกนะ
It is difficult to be angry with Haementeria laetus, despite its rather terrible nature. The creature has practically no intelligence and just attaches to any nearby living flesh in an attempt to drain that creature's blood. Removing Haementeria requires precision blade work or access to an open flame.
เฮ้ยอะไร วะเนี่ย จระเข้นี่ว่า
Both of these can be nearly as dangerous to the host as to the leech itself.
อะไร อะไร
Once Haementeria attaches to a host, it drains blood at a rapid pace,
เสือข้าก็แรงเว้ย เอาดิ นี่ตบแม่งตบ ตบ
and the host experiences hunger,
ตบมัน ตบมัน
loss of health, and lowered stamina.
โอ้โหอย่างเยอะเลย
Some Haementeria are also carriers for a dangerous disease I've dubbed
<laughs> อะไร วะ อะไรวะ อะไร
swamp fever, which persists beyond the leech's own lifespan.
อะไร
Few creatures on the island are transmitters for this disease,
อ๋อ 10,000
and it can ultimately be cured with a rare medicine. While Haementeria is not intelligent enough to be tamed, it is always useful to keep a few around for antidotes and fishing lures.
โอ้โห ปั๊มเลือดเลยเอง ไม่งั้นไม่ รอดแน่วะ
When processed properly, Haementeria venom can be made into a powerful antivenom.
มาแม่งเต็มสักทีนะ เออ ไปละ อะไร ปิรันย่านี่หว่า ไปละเอง อยู่ตรงไหนอะ artifact อะโอ้โหแล้วทำแม่งอย่างงง อะไร มาทำไมอะเองอะ มาตายดิ ตายดิ งูนี่หว่า ยังไงวะ เหลือข้าตบแรงนะเว้ย แม่งเยอะมากเลยอะโอ้โหแม่ง อะไรวะเนี่ย แม่งครับชุดหนังเอ้ย เดี๋ยว ครับชุดหนังใส่ได้ไหมเนี่ย เต็มเลยอ่ะโอ้โหมาทำไมกันเยอะแยะ น้อง แต่แมงป่องแถวนี้น่าจับมากเลยอ่ะ เลเวลแม่งอย่างสูง อันนี้มันต้องใช้อะไรวะ ไฟเบอร์กับหนังนี่หว่า ไม่มีตัวอะไรมามั้ง มาแล้ว ขอไฟเบอร์ก่อนอะ เดี๋ยวเอง อย่านะเอง เดี๋ยวข้าก็ตายหรอก แม่งโคตรกระตุกเลยอะ อะไรของมันวะเนี่ย โหแม่งทำไมสับทีเดียวแม่งได้เยอะมากเลยอะ หนังนี่หว่า ครับชุดใส่ก่อนนะ แล้วก็หมวก ป้องกันนิดหน่อยก็ยังดีอ่ะ นี้ก็ทิ้งไปเลย เหลือไว้สัก2กอง นี้ก็ทิ้งไปเลย โหชุดแม่งใกล้แตกหมดเลยอ่ะ อันนี้มันซ่อมไม่ได้ครับ มันต้องใช้สมิตตี้นะ ช่างมัน ประเด็นคือ artifact อยู่ตรงไหนวะเนี่ย ชิบหายโอ้โหอะไรวะเดี๋ยว โอ้โหมีสิทธิ์ร่วงวะ มีสิทธิ์ร่วงวะ เกาะแตกหมดเลยอ่ะโอ้โหไอหมอนี่แม่งกัดแรงมาก เดี๋ยว ไปก่อน แล้วมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเนิร์ดถึงเนิร์ด เอ้ยไม่ใช่แถวนี้มั้งโอ้โห โหอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว ไม่ได้วะไม่มันต้องเอามาหลายๆตัว ไม่งั้นนี่ไม่รอดแน่วะ อยู่ตรงไหนวะ artifact เดี๋ยวดิเอง เอ้ยเอ้ย แล้วเราจะออกไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ยมันมาวะ ไปไม่ได้อีกโอ้โห เวรกรรมแล้วไง ไอตัวนี้แม่งถึกมากเลยอะ Gatling Hook มาก็ ใช้ไม่ได้นะ โอ้โห มึงฉกทีกูแทบตายหามึง เอามาหลายๆตัววะ แม่งเอ้ย ไม่งั้นนี่ไม่รอดแน่ โอ้ no โอ้ no โอ้ no โอ้ damage แม่ง เออ แม่งเอ่ย <laughs> ชุดเพิ่งสร้างเสร็จ นี้แม่งอีกแล้ว ชุดไม่เหลืออะไรเลยครับ ใช้การไม่ได้ ตรงนั้นตันแล้วเราจะไปยังไงวะน่ะ กูวิ่งมั่วแล้วว่ะ เดี๋ยวแม่งติดเห็ดอีก ไปก่อนเอง ว่าละ มันต้องเอาเทโคมาจริงว่ะ มันไม่รอดแน่ว่ะ มาดิ <coughs> มาทำไมกันเยอะแยะ เออ ไป ไอ้ตะขาบนี่แม่งแสบมาก ฉกเกาะข้าปากหมดเอง ยังไงกันแน่ ยังไงกันนักกันหนา มีทำไมมันแย่เยอะเยอะแยะเยอะ เออได้อยู่ แม่งนึกว่าจะรอดไม่ได้ซะละ โอ้โห นี่มันวนมาที่เดิมเลยนี่หว่า เนี่ย ไปคนละที่นี่หว่า อะไร อะไร ไม่เองก็ฆ่า เออ วันนี้ไม่เองก็ฆ่า แล้วประเด็นเราจะออกยังไงวะเนี่ยอ๋อนี่ไง artifact อะ เออได้แล้วว่ะ อยู่ตรงนี้นี่เอง ประเด็นเราจะกลับยังไงก่อน <laughs> ชุดซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมแล้วซ่อมอีก มันชุดธรรมดานะโหมันกันไม่ได้เลยครับ เออในที่สุดก็ได้สักอันหนึ่งนะ เกือบไม่รอดเนี่ย ไอเสือเลือดเรายังเต็มอยู่มั้งโอ้โหเหลือ 7,000 คิตินเราต้องเก็บไว้ว่ะ ไอเสือแม่ง ผมจะออกไปได้ไหมเนี่ย artifact ทางออกอยู่ตรงไหนครับ ขอเต็มๆหน่อยได้ไหมเอง นะพอก่อนก็ได้ ไม่ไปอะทางนี้ไปทางนี้ดีกว่า ทางที่เราเข้ามา กระโดดเอาก็ได้นะ อ๋อตรงนี้ไงจระเข้ เดี๋ยวปิรันย่า โอ้โหเป็นฝูงเลยอะ ไล่ตบก่อนดีไหมเนี่ย ไปเร็ว เออใช่แล้วถูกทางแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวข้าก็ตายหรอก
So in addition to all of the oddities I found with wild megalodons, here's the real cherry on top.
เอ้าเดี๋ยวไปเตะใช้อะไรอีกอะ กระโดดกระโดด
Taming them is a piece of piss.
กระโดด กระโดดเร็วเอง
A bit of training and they're more obedient than your family dog.
ยังไงกันนักกัน หนาโอ้โหอะไรวะเนี่ย
Now, I've heard of sharks getting very rudimentary training over a year or so,
เดี๋ยว ถึงหนืด ถึงหนืด
but not to this extent. Certainly not so easily. Sharks aren't mammals or even avians.
ตบมัน ตบมันเร็ว
They're fish. They rely more on instinct, or to put it simply, they're not very smart.
เลี้ยวหน่อยดิเอง
You shouldn't be able to ride one like a jet ski.
เฮ้ยตรง ไหนวะเนี่ย
I'm trying to keep an open mind like Rockwell suggested, but this just feels wrong.
ตรงนี้มั้ง ใช่แล้วมั้ง ทางออกอยู่ตรงไหนเอ่ย น่าจะใช่นะทางนี้แหละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหกระตุกกระตุกโอ้โหอะไรวะเนี่ย ขอ up damage หน่อยดิเอง อ๋อใช่ไหมวะทางนี้น่าจะเป็นทางนี้แหละ แม่งรอดมาได้ก็บุญละ ถูกทางว่ะ โอ้โหโอ้ยอุ้ยอุ้ยกระตุก เฮ้ยอาเจนมีไหนล่ะ เฮ้ยอาเจนมานี่หน่อยดิ อาเจนทำไมไปอยู่ตรงนั้นน่ะ น้อง แม่งเอ้ยติดอีก เอ้า อะไรวะ มันไม่ได้ยินเลยเนี่ย ตบดิ ตบดิ แล้วทำไมมันไม่มา ไม่ได้ยินเหรอเอง โอ้โหแล้วเราจะกลับบ้านยังไงวะเนี่ย เออ ช่างมันเถอะ แม่งทิ้งไว้ตรงนั้นน่ะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อาบ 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 รอด เออ โอ้ได้เนื้อมาเพียบเลย เอามาวางตรงนี้เลยครับ เย้ ได้มาหนึ่งอันนะ เดี๋ยวเราค่อยทำแท่นอันนี้เพิ่ม อ่ะ วันนี้ก็นะ ก็คงประมาณนี้แหละ กับการไปหา artifact นะ ก็ค่อนข้างจะ ยากเอาเรื่องเหมือนกันนะ แม่งเกือบไม่รอด คือสู้ได้ก็สู้นะ สู้ไม่ได้ก็หนีครับ คือผมไม่แน่ใจระหว่างเทโคเรโอกับ เซเบอร์ตัวไหนมันจะโหดกว่ากันนะ ก็น่าจะลองไปจับเซเบอร์ดูอะ ไม่ใช่ดิเทโคเรโอนะ เพราะว่าตัวที่เราจับมาก่อนหน้ามันตายไปอะ ไว้เข้าไปจับวันหลังก็ได้นะ อ่ะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะสำหรับ การหา artifact